สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยครับอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับก็จะคัดเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามมาฝากกันในแต่ละค่ำคืนนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยด้วยนะครับและถ้าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งร่วมสนุกกับเราครับก็มาที่ LINE แอดพักยก77ตามด้านล่างนี้เลยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ต้องยอมรับว่าฟุตบอลไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าฟุตบอลเนชั่นลีกนี่ก็แข่งกันครบแล้วนะครับไป4เกมแล้วนะครับดังนั้นวันนี้ก็พยายามจะคัดเอา3คู่เป็นบอลเล็กๆมาฝากกันนะครับไปเริ่มกันที่ฟุตบอลลีกของไอซ์แลนด์กันก่อนก็ได้นะครับมี2คู่คืนนี้ครับเวลาตี 1ครับเวสมาเนียยาอันดับ4จะเปิดบ้านเจอกับไวกิงเกอร์เรยาวิกอันดับ11เวสมาเนียยา16 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เอสจานานมา 0-1 นะครับมีตัวหลักอย่างเตอร์โมเฟเรรามิดฟิลด์โปรตุเกสข้างหน้าเป็นอันดีบิยอนาซันนะครับฝั่งของไวกิงเกอร์เรยาวิกอันดับ 11 มี 3 คะแนนเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอาคูเรรี่มา 2-1 นะครับมีปาโบดูบอลครับมิดฟิลด์เอลซาวาดอร์นะครับข้างหน้าเป็นเฮลกียุกุตยอนซันครับแฮนดิแคปคู่นี้เปิดมาให้ไวกิงเกอร์เรยาวิกบุกมาต่อนะครับทั้งที่ฟอร์มแย่กว่าครับเหตุผลเพราะว่าไวกิงเกอร์เรยาวิกนี่เป็นแชมป์เก่าครับเพียงแต่ว่าออกสตาร์ทไม่ดีนะครับในขณะที่เวสมาเนียเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ครับผมดูแล้วเป็นน้องใหม่ก็จริงแต่ฟอร์มดีนะครับชนะ3จาก4เกมเกมนี้เล่นในบ้านดูแล้วไม่แพ้ครับเชียร์บอลรองเวสมาเนียยาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนนี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งตี 2:15 KR เรยาวิกอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับอัคราเนสอันดับ 10 KR เรยาวิกเนี่ย14 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะฮัฟนาฟิยอดอร์มา 3-2 นะครับตัวหลักๆมีเคจาทานฟินโบกาซันข้างหน้าเป็นเคนนี่โคพาร์กกองหน้าเดนมาร์กนะครับฝั่งของทีมเยือนอัคราเนสมี 6 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเคฟราวิกมา 0-2 ครับมีทางด้านของเซียนาทอสเตนเซนนะครับกองหน้าเป็นคริสเตียนโคเลอร์หัวหอกชาวเดนมาร์กเหมือนกันครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเคอาเรยาวิกเอาชนะขาดทั้ง 2 นัดนะครับแฮนดิแคปเปิดมายังให้เคอาเรยาวิกเป็นต่อผมดูแล้วเกรดบอลดีกว่าครับน่าจะมีประตูหนึ่งแน่ๆไปลุ้นเม็ด2คู่นี้เชียร์บอลต่ออย่างเคอาเรยาวิกนะครับ ปิดท้ายสักคู่หนึ่งครับไปที่ฟุตบอลฟินแลนด์ยักษ์โคเน่นครับเตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับคอตก้าอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับกานิสตันเฮลซิงกิรองจ่าฝูงคอตก้าเนี่ย12 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมออาคาเทเมียมา 1-1 นะครับตัวหลักมีโจนี่มาเลล่ากับแอนทีมาคิยาวีฝั่งของกานิสตันเฮลซิงกิทีมเยือน 17 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะจาโรมา 2-0 ครับตัวหลักๆเป็น 2 นักเตะบราซิลนะครับดูคินยอสกับดักกัสเคครับเป็นตัวที่เด็ดแฮนดิแคปเปิดมาเขาให้คอตก้าเป็นต่อนะครับเหตุผลเพราะว่าเล่นในบ้านและจริงๆถือว่าเป็นทีมใหญ่ด้วยแต่ว่าถ้าดูจากฟอร์มครับกานิสตันเฮลซิงกิฟอร์มดีมากนะครับจริงๆเกมนี้ขอแค่ผลเสมอก็จะขึ้นจ่าฝูงนะครับดังนั้นเชียร์บอลรองครับผมมองว่ากานิสตันเฮลซิงกิเกมนี้จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยสรุป3ทีมนะครับชอบทีมอย่างเวสมานนาเนียยา เคอาเรยาวิกและกานิสตันเฮลซิงกินะครับ เหมือนเดิมนะครับร่วมสนุกกับเราที่ LINE แอดพักยก77ตามด้านล่างนี้ครับขอทุกคนโชคดีในคืนนี้ครับสวัสดีครับ